ใช่ครับมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะแสดงให้เห็นพลังของคนไทย
นะครับ
ครับ
เท่านั้นเอง
ตอน ตอนเฮ้ยพี่ตอนผมผมดีใจมากที่ได้ไปงานแบบนี้ทุกครั้งเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยจะเห็นคนมาร่วมซื้อร่วมบริจาคร่วมทำงานทำบุญทำ
นะครับ เป็นพลังให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการที่จะมีชีวิตที่จะต่อสู้กับอุปสรรคที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเร็วๆนี้นะฮะ
กุศล ใช่ ใช่ครับ ที่สำคัญเป็นพลังให้ในหลวงด้วย
ครับผมทุกคนนะฮะ
เขาเห็นคนไทยรักกันเขาก็จะท่านท่านท่านคงจะปลื้มใจมากๆ
แน่นอนนะฮะแน่นอนตอนนี้ก็ช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันนะครับเต็มที่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดอะสตาร์อยู่กับเราตรงนี้นะครับหลายคนเอ๊ะมีใครยังไม่ได้ร้องเพลงบ้างน้องๆมีไหมฮะ ยังไม่ได้ยินยังไม่ได้ยินใครเลย
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
ฮะ
เออเปิ้ลเปิ้ล
แอปเปิ้ล ไหนแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลมานี่ครับก่อน
เหลือ
ทุกคนเรียกน้องแอปเปิ้ลบ้างน้องแอปเปิ้ลคนสวยของเรานั่นเองนะฮะ
ตอนนี้เหลือแต่ผู้ชายนะ อ่า แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลอ่าเดี๋ยวเราฟังแอปเปิ้ลเดี๋ยวให้แอปเปิ้ลเลิกร้องตอนนี้อยู่กับโน้ตจูเนียร์
ใช่
และก็ดิว
ไป
พร้อมกับ the gang อันนี้ Room Thirty-nine ปะเนี่ย Room Thirty เอ้ย Room Thirty-nine
นี่จิซ่า
อันนี้รามรามสามสิบเก้า
รู รูสามบาทห้าสิบได้แค่สามบาทห้าสิบเท่านั้นเองไม่ถึง thirty-nine นะ
แต่นั้น Room Thirty-nine นี่อันนี้ราม
อัน อันนี้ลาม
รามสามเก้าน้ำน้ำจะท่วมอยู่แล้ว
ลามสามเก้า อ๋อ
Come on สวัสดีครับแอปเปิ้ล
ไปนั่งเลยไปนั่งเลย เอาแล้ว
ในวันนี้ที่ฉันนั้นได้พบเธอ ก็รู้สึกว่ารักแต่ให้ความหมายไม่ได้
แกควักอะไรขึ้นมาเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะนิยามอย่างไร ว่าความรัก มันเป็นข้อความลึกๆของใจ ที่ถามว่าหน้าตาเป็นแบบไหน ฉันคิดว่าคงหน้าตาเหมือนเธอ ก็ความรัก เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันยิ้มได้ ช่วยฉันให้มีความสุขไม่ว่าอยู่ไหนเธอรู้ไหม ทุกครั้งที่ใกล้เธอเป็นแบบนี้ พี่เนสมาแล้วพี่เนส พี่เนส